แปลงนี้อายุมันก็ได้ประมาณ 4 เดือนกว่า ที่ขุดออกก็เพราะว่าเขาเป็นโรค ปีนี้มันสำปะหลังเป็นโรคใบด่างเยอะแยะ แม้แต่มันพันธุ์ที่เข้มแข็ง คือมันห้วยบงหรือเกษตรศาสตร์ ก็เป็นโรคใบด่างกันทั้งนั้น แต่จะมีอีกพันธุ์หนึ่งที่ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ คือพันธุ์พวงเพชร พันธุ์พวงเพชรเป็นมันที่อ่อนแอนะ แต่ปีนี้ไม่ค่อยเป็นโรค ที่ขุดออกตรงนี้ก็เพราะว่าเขาเป็นโรคเยอะเกินไป จะเอาไว้ถึงเวลาครบปีก็คงจะไม่ได้ กลัวว่ามันที่เป็นโรคจะลามไปแปลงอื่น แล้วก็อยากจะตัดวงจรชีวิตการเป็นโรคของเขาด้วย ขุดออกแล้วเราก็จะได้ตากดิน กำจัดลำที่เป็นโรคใบด่างออก ปีต่อไปก็น่าจะเปลี่ยนพืช ปรับปรุงดิน ฆ่าเชื้อรา หว่านปูนขาว ปลูกพืชอย่างอื่นสับเปลี่ยนก่อน ที่เอามาแชร์ให้ดูตรงนี้คือ การขุดมัน สมัยก่อนเราไม่ได้ขุดแบบนี้ แต่ก่อนเราจะใช้คน ใช้จอบ ขุดทีละต้นทีละเหง้า แต่ตรงนั้นจะดีหน่อยเพราะว่าเราได้หัวมันจนครบ เราดึงขึ้นมาขาดตรงไหน เราก็จะขุดหาเจอ แล้วก็เวลาเอาขึ้นรถก็เก็บใส่เข่ง ให้คนแบก แบกขึ้นสะพานไปเทลงในรถจนเต็ม ทยอยแบกทีละเข่งทีละเข่ง คนเก็บก็ต่างหาก คนแบกก็ต่างหาก ก็เป็นบรรยากาศที่สนุกดี แต่จะใช้เวลานาน แต่ก่อนค่าแรงก็ไม่ได้แพงขนาดนี้ ทุกวันนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นรถขุด แล้วคนเก็บก็เก็บใส่ผ้าเยอ ทำห่วงสี่หูตรงผ้า แล้วก็เกาะใส่มือเกาะรถ เอาขึ้นเทเลย สบายไปหลายอย่าง คนเก็บก็แค่เก็บเฉยๆ วิวัฒนาการล้ำสมัย แต่ในการขุดแบบนี้ ใช้ผานรถขุดจะทำให้ตัดหัวมันขาด ถ้าหัวมันที่ยาวๆ ทีนี้บางครั้งคนตามก็ตามไม่เจอ จะได้หัวมันขึ้นจากดินประมาณ 80%